สวัสดีครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดกันนะครับว่า โครงการที่เราพูดถึงเนี่ยมันคืออะไร และเป็นงานโครงการเนี่ยมันต่างจากงานอื่นยังไงนะครับ โครงการคืออะไร เดี๋ยวผมจะขออธิบายเริ่มต้นด้วยคำนิยามของตัวโครงการก่อนละกันนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ ลองฟังก่อนว่าคำนิยามของงานโครงการเนี่ยคืออะไร งานโครงการถ้าจะให้พูดตามคำนิยามนะครับ ก็คือเป็นรายการงานชุดหนึ่งนะครับที่เราจะต้องทำซึ่งรายการงานชุดนี้จะเป็นงานที่ไม่ใช่งานรูทีนก็คือไม่ใช่งานที่เป็นงานประจำหรืองานที่เกิดซ้ำๆนะแต่เป็นงานที่สร้างขึ้นมาเป็นลักษณะที่เป็น one time effort ก็คือทำแล้วก็จะจบไปนะครับจะไม่ได้ทำซ้ำๆอย่างนี้เรื่อยๆทำครั้งเดียวแล้วก็จะจบนะครับซึ่งในตัวงานโครงการเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของระยะเวลา ในเรื่องของงบประมาณ ในเรื่องของทรัพยากรที่จะใช้ รวมถึงผลลัพธ์ของตัวงานโครงการเนี่ยจะต้องมี performance หรือมีสเปค ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้ว่าจ้างหรือลูกค้า หรือคนที่อนุมัติให้ทำโครงการนะครับ พอมาพูดมาถึงตรงนี้แล้ว เอ๊ะ ก็ยังนึกภาพไม่ออกอยู่ดีว่าตัวงานโครงการมันเป็นยังไงล่ะ มีตัวอย่างให้ดูไหม เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่างานโครงการเนี่ยคืออะไร ซึ่งโดยปกติเวลาเราจะพูดถึงงานโครงการเนี่ยเขาจะเปรียบเทียบกับงานประจำนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าถ้างานโครงการเมื่อเปรียบเทียบกับงานประจำเนี่ยลองดูตัวอย่างอันนี้นะครับ อย่างเช่น งานโครงการคือการพัฒนาโทรศัพท์สมาร์ทโฟนขึ้นมารุ่นหนึ่ง สมมติยกตัวอย่างในที่นี้คือการพัฒนาโทรศัพท์ iPhone X ก่อนหน้า iPhone X เนี่ยมันไม่ได้มี iPhone X มาก่อนนะครับ มันมี iPhone รุ่นก่อนหน้า แต่ไม่เคยมี iPhone X มาก่อนนะครับ เป็น new product new model นะครับ ส่วนงานประจำถ้าสมมุติว่าเราพัฒนาผลิตภัณฑ์ต้นแบบของตัว iPhone X เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันถือว่าจบโครงการแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยคือเป็นการผลิตตัว iPhone X เนี่ยเพื่อไปขาย ซึ่งการผลิตเนี่ยไม่ได้ผลิตแค่เครื่องเดียว แต่ผลิตเป็นจำนวนมากหรือที่เราเรียกว่า mass production ซึ่งกระบวนการผลิตจำนวนมากเนี่ยมันก็จะมี process มีขั้นตอนที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ อันนี้ให้เห็นเปรียบเทียบภาพระหว่างการทำงานโครงการคือการพัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใหม่ก็คือตัว iPhone X เมื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์เสร็จแล้วนี่คือจบโปรเจกต์ หลังจากโปรเจกต์นี้ก็คือเป็นงานประจำคือเป็นการผลิตตัว iPhone X ที่มีจำนวนมากเพื่อเอาไปขายนะครับ ถ้ามองในรูปแบบนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าลักษณะของงานโครงการเนี่ยจะไม่เหมือนกับงานประจำละนะครับ ซึ่งงานโครงการเนี่ยถ้ามองในแง่ของตัว character ของมันเนี่ย มันจะต้องมีการกำหนดในเรื่องของ time time ในที่นี้คือ โครงการนี้จะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ นะคาดว่าจะเริ่มเมื่อไหร่ คาดว่าจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่ อันนี้ชัดเจน ส่วนงานประจำเนี่ยก็ผลิตไปเรื่อยๆ จนกว่าจะ product life cycle เนี่ยมันมันมันหมดไปนะไม่มีใครต้องการแล้วก็จะเลิกผลิต ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่นะเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ อันที่สอง จะมี คุณลักษณะที่เราต้องกำหนดก็คือ ต้องกำหนดตัววัตถุประสงค์ของโครงการ โครงการนี้ ทำไมถึงจะต้องทำโครงการนี้ทำอะไรทำไมต้องทำ ทำแล้วได้อะไร ทำให้ใครจะตอบโจทย์เรื่องอะไร Impact ของโครงการนี้เนี่ยคืออะไร นะครับ อันนี้ต้องระบุให้ชัดเจน นอกเหนือจากในเรื่องของวัตถุประสงค์ในเรื่องของเวลา สิ่งหนึ่งที่จะต้องบอกด้วยเช่นกันก็คือ budget คืองบประมาณ โครงการนี้คาดว่าจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ นะ ไม่นั้นมันก็จะทำไปเรื่อยนะ งบประมาณมันมีจำกัดนะครับ เช่นเดียวกับงบประมาณคือในเรื่องของ resource ก็คือทรัพยากรที่ใช้ ทรัพยากรที่ใช้เนี่ยไม่ได้limit อยู่แค่ตัวเครื่องจักรวัตถุดิบวัสดุอุปกรณ์ อาจจะรวมถึงคนด้วยนะ คนที่มาทำงานเนี่ยก็ต่างจากงานประจำ งานประจำเนี่ยเวลาเข้าไปสมมุติเราเข้าไปในสายการผลิตเนี่ยเป็นงาน production เนี่ยเราก็จะเจอ พนักงาน operator engineer ที่มีความรู้เชิงลึกเกี่ยว ทางด้าน production เราก็จะดูแลแต่ในเรื่องของ production เราเข้าไปใน production เนี่ยเราจะไม่เห็น พนักงานบัญชี เราจะไม่ได้เห็น พนักงานจากแผนกอื่นๆมาอยู่ในสายการผลิต แต่งานโครงการ งานโครงการเนี่ยเราจะประกอบด้วยพนักงานหรือผู้เชี่ยวชาญ หรือ คนจากแผนกต่างๆ ที่เข้ามาทำงานร่วมกัน ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ในการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์สมาร์ทโฟนขึ้นมาสักเครื่องหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ในเรื่องของการผลิต มันมีในเรื่องของการออกแบบ user interface มีในเรื่องของซอฟต์แวร์ มีเรื่องของฮาร์ดแวร์ นะครับ มีในเรื่องของ material ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องเยอะแยะไปหมดเลย เพราะนั้นเนี่ยลักษณะการทำงานของงานโครงการเนี่ยต้องการ คนที่มาจากสายงานฝ่ายงานต่างๆ หลากหลายสาขาวิชา นะครับ ที่มาทำงานร่วมกันในลักษณะที่เป็น across the the organizational participation หรือเราจะเรียกว่า cross functional team ก็ได้ นะครับ อันนี้ก็เป็น character ของการทำงานโครงการ นะครับ ปัจจัยพื้นฐานหลักๆเลยในการชี้วัดคุณภาพของงานโครงการจะมีอยู่ สาม ตัวนะครับ ซึ่งเราจะมีการกำหนดไว้ในการทำงานโครงการก็คือในเรื่องของเวลาอย่างที่บอกไป อันที่ สอง ก็คือ budget ก็คืองบประมาณนะครับ อันที่ สาม ก็คือตัว performance performance ในที่นี้เนี่ย มันจะประกอบด้วย สอง อย่างนะครับ performance ในที่นี้คือ ตัวผลลัพธ์ที่เราจะต้องส่งมอบว่ามีอะไรบ้างนะครับอีกอันหนึ่งก็คือสเปค ของ งานที่เราจะต้องส่งมอบนะครับเราบอกว่าเราจะต้องส่งมอบงานที่ หนึ่ง งานที่ สอง งานที่ สาม งานที่หนึ่งเนี่ยสเปคมันคืออะไรสเปคต้องระบุเพื่อที่ได้ว่าเวลาคนไปทำงานจะได้ทำงานให้ตามสเปค และเช่นกันเวลาตรวจรับงานเนี่ยเขาก็จะดูตามสเปคว่ามันสอดคล้องกันไหม เพราะนั้นตัวแปรพื้นฐาน สาม ตัวนะครับในการบริหารงานโครงการที่เป็นพื้นฐานเลย มีอย่างน้อย สาม ตัวนะครับก็คือ time cost cost ก็คือ budget เนาะแล้วก็ performance สาม ตัวนี้นะครับ ส่วนในหน้านี้ผมก็ สรุปไปแล้วนะครับว่าเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างงานโครงการกับงานประจำเนี่ยมีความต่างกันในแง่มุมใดบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวในคลิปนี้ มันใช้เวลาค่อนข้างเยอะแล้ว เดี๋ยวผมขอผมขอพอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันว่าเราจะพูดเรื่องอะไรต่อไปสวัสดีครับ